ยินดีต้อนรับสู่ สู่การทำสมาธิแบบมีไกด์อันทรงพลังนี้ เพื่อช่วยให้คุณดึงดูดและทำให้แฟนเก่าของคุณกลับมา โดยใช้กฎแห่งแรงดึงดูด ใช้เวลาสักครู่ เพื่อค้นหาพื้นที่เงียบสงบ ให้ตัวเองนั่งสบาย โดยหงายฝ่ามือขึ้น ในสถานการณ์รับ หายใจเข้าลึกๆช้าๆ และค่อยๆปิดตา หายใจออก และเริ่มต้น โดยปรับสมดุลลมหายใจของคุณ ปรับสมดุลพลังงานของคุณ หายใจเข้า หายใจออก เพ่งความสนใจ ไปที่เสียง ลมหายใจของคุณ เริ่มดึงความสนใจของคุณ ไปที่ดวงตาแห่งจิตใจของคุณ ไปที่ดวงตาที่สามของคุณ ตรงกลางหน้าผากของคุณอย่างช้าๆ ตอนนี้ ฉันอยากให้คุณค่อยๆนึกภาพ และจินตนาการ แสงสว่าง เปิดออก สว่างขึ้น และสว่างขึ้น เพ่งความสนใจอย่างเข้มข้น มองเห็นมันอย่างชัดเจน แสงสว่าง เกือบจะเหมือนกับดวงอาทิตย์ ส่องแสงในดวงตาของคุณ ราวกับว่า ประตูมิติขนาดใหญ่ กำลังเปิดออก ทำให้คุณ ย้ายความสนใจของคุณ ไปสู่มิติต่างๆ ของการดำรงอยู่ เมื่อมันสว่างขึ้น และสว่างขึ้น และคุณเห็นประตูมิตินั้น ตรงนั้น ฉันอยากให้คุณนึกภาพ ตัวคุณเอง กำลังเคลื่อนไหวเข้าไปในประตูมิติ เพียงแค่หายใจเข้า เคลื่อนไหวตัวเอง เข้าไปในประตูมิติ ตอนนี้คุณอยู่ ตรงนั้น ในใจกลางของแสง ตอนนี้ จินตนาการ พื้นที่ว่างเปล่านี้ แสงสว่างจ้า รอบๆตัวคุณ ในระยะไกล คุณเห็นพวกมัน ความรักของคุณ แฟนเก่าของคุณ คู่ของคุณ ช้าๆ พวกมันเริ่มปรากฏขึ้น จดจ่ออย่างเข้มข้น ไปที่วิธีที่พวกมันมอง เห็นพวกมัน ชัดเจน ด้วยความแจ่มชัดอย่างแท้จริง พวกมันกำลังเข้ามาใกล้ และใกล้เข้ามา คุณรู้สึก พลังงานของพวกมัน เห็น พวกมันรอยยิ้มที่สดใส รอยยิ้มของพวกเขา แต่ แบบที่คุณจำได้ ดูสิ รอยยิ้มของพวกเขาช่างสวยงามเพียงใด สัมผัส ความรักอันยิ่งใหญ่นี้ ขณะที่พวกเขามาใกล้กัน และใกล้กันมากขึ้น ตอนนี้ ลองนึกภาพตัวเอง โอบกอดพวกเขา กอดพวกเขาไว้แน่น ความรู้สึกที่สวยงามนั้น มันเหมือนกับการกลับบ้าน สัมผัส ความอบอุ่นของการโอบกอดของพวกเขา เคมีที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ของความรักและความผูกพัน ทุกอย่างกลับมา มันสวยงาม สัมผัสถึงอารมณ์ ความสุข ความสงบ ความรัก การรู้ ว่าคุณทั้งสอง เชื่อมโยงกันเสมอ เคยเป็นมาตลอด และจะเป็นตลอดไป ตอนนี้ ขณะที่คุณกำลังรู้สึกถึงพวกเขาอยู่ใกล้ๆคุณ จดจำทุกความรู้สึก ของความรัก ของความสุข ให้ความรู้สึกนั้น ขยาย เข้าไปในทุกเซลล์ของร่างกายของคุณ ความปรารถนานั้น สิ่งนั้นความปรารถนา ความรักอันยิ่งใหญ่ มันเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุด ในโลก การได้กอดพวกเขาอีกครั้ง การได้เจอพวกเขาอีกครั้ง ที่นี่กับคุณ ตอนนี้ ในช่วงเวลานี้ และรู้ไว้ ว่าในขณะที่คุณกำลังรู้สึกแบบนี้ ตอนนี้ ลึกๆข้างใน ในความเชื่อมโยงของจิตวิญญาณนั้น พวกเขาก็รู้สึกแบบนั้นเช่นกัน มันเป็นความรู้สึกที่สวยงามที่สุด ในโลก ความรู้สึกนั้น เมื่อสองกลายเป็นหนึ่ง มันรู้สึก ถูกต้อง ดำเนินต่อไป เพื่อให้พลังงานเหล่านี้ ขยายตัว ขยาย เพิ่มความถี่การสั่นสะเทือนของคุณ เคลื่อนเข้าสู่ ทุกเซลล์ในร่างกายของคุณ ตอนนี้ นำฝ่ามือซ้ายของคุณ ไปที่หัวใจของคุณ และฝ่ามือขวาของคุณ ไปที่หัวใจของคุณ รู้สึกถึงหัวใจของคุณ และของพวกเขา เชื่อมต่ออีกครั้ง กลับมารวมกันอีกครั้ง มันเป็น สวยงามที่สุด เป็นสุขความรู้สึก รู้สึกถึงความสุข รู้สึกถึงเสียงหัวเราะ รู้สึกถึงช่วงเวลาแห่งความรัก ปล่อยให้พลังงานนี้ ข้ามผ่าน จากทุกเซลล์ในร่างกายของคุณ เหนือกว่าคุณ ออก สู่บรรยากาศ แม้ว่าพวกเขาจะ อยู่คนละฟากโลก ตอนนี้ พวกเขาก็ยังคง สามารถรู้สึกถึงมันได้ เพียงแค่เชื่อใจ ในการรู้ว่า จักรวาล คอยช่วยเหลือคุณเสมอ คุณเป็นหนึ่ง กับจักรวาล คุณทรงพลัง คุณศักดิ์สิทธิ์ และคุณกำลัง แสดง ความรักในชีวิตของคุณ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว ในช่วงเวลานี้ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆอีกครั้ง หายใจเข้า หายใจออกช้าๆและเมื่อคุณพร้อม ค่อยๆผ่อนคลายฝ่ามือของคุณ นำตัวคุณ กลับเข้าสู่ช่วงเวลานี้ ช้าๆลืมตาของคุณ และกลับมา ส่งความรัก และพรมาให้คุณ คุณ เป็นที่รัก คุณ สมบูรณ์ คุณ สมบูรณ์แบบ